กฎแรงดึงดูดใช้กับการขายออนไลน์ได้ไหมคะครู ที่จริงกฎแรงดึงดูดใช้ได้ทุกเรื่องในชีวิตของเราเลย ต่อให้เราบอกว่าเราไม่ใช้เราก็ใช้อยู่ดี อย่างเช่นเรารู้สึกว่าขายของออนไลน์เนี่ยเราอยากเจอทีมงานที่สวยน่ารัก แล้วก็แบบเรียนรู้ขยัน เราดึงดูดเราคิดถึงคนแบบนั้นอะดูซ้ำๆคิดถึงคนแบบนั้นซ้ำๆคิดถึงคนแบบนั้นซ้ำๆแล้วคุณจะเจอค่ะ ไม่นานคุณจะเจอคนที่คุณคิด คนที่คุณต้องการคนที่คุณปรารถนา คนลักษณะนั้นอะจะเข้ามาหาคุณ สถานการณ์อย่างเช่น เราอยากเจอ partner เราอยากเจอ partner ที่เฮ้ยมีทุนอยู่แล้ว แต่เขาอยากเรียนรู้แล้วก็ส่งต่อ เราจะเจอคนแบบนั้นจริงๆ ลักษณะแบบนั้นเลยนะคะครูเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าครูเป็นแบบนั้นจริง ๆ ดึงดูดคนแบบนั้นมาจริง ๆนะคะ สถานการณ์ไหนอีกนะคะ ยกตัวอย่างก็คือ เรื่องของการขายนะคะ เราอยากขายแบบไหนอ่ะเราอยากขายเป็นชิ้น เราอยากให้มีคน CF เราดึงดูดได้ไหมดึงดูดได้ ดูใครเป็นแบบอย่าง และเราเห็นเราเนี่ยที่แบบมีคน CF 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 เนี่ยเป็นแบบอย่าง เราสามารถคิดและจินตนาการแบบนี้ได้เลย แล้วก็เราลงมือทำต่อเนื่องลงมือทำทุกวันลงมือทำด้วยความตื่นเต้นของเราผู้ทำแบบนี้นะคะพวกผู้แต่ไม่ใช่แค่จินตนาการอย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่นะคะ ไม่มีคนสำเร็จคนไหนที่ใช้กฎแรงดึงดูดแล้วไม่ทำน้อยมากอย่าเชื่อครูนับตังค์นะคะ แต่คุณต้องลองทำดู ลองจินตนาการในทุกๆเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องของการขายของออนไลน์ก็ได้ แต่ทุกเรื่อง ความรัก ความสุขครอบครัวคุณลองคุณทำได้หมดเลยนะคะ คลิปนี้ดีมากๆค่ะ กดไลค์กดแชร์แชร์ไปให้คนที่คุณรัก และอย่าลืมติดตามหน้าเพจครูนับตังออนไลน์เอ็กซ์เพรสครูสอนออนไลน์ด้วยนะคะ